นี้เก้าร้อยหกสิบล้าน เรามีสิทธิ์จะได้น้ำได้ สามพันห้าร้อย มีอย่างนั้นแถวไกลๆตรงนั้นสักสามเขื่อน เขื่อนละพัน ไม่ได้ยากเย็นไม่ต้องมีเรื่องมีหลืบต่างๆไอ้นี่คิดให้ฟังเท่านั้นแหละครับว่า ถ้ามันมีที่เก็บไว้แล้วต่อไปก็ส่งจะส่งใส่แม่น้ำก็ได้ใส่น้ำนวลน้ำชีก็ได้หรือว่าจะวางกันท่อ ก็หลับตามองเห็นท่อเนี่ย made in Thailand นะครับทำในที่เกิดเหตุ อิฐหินปูนทรายในเมืองไทยครับ เหล็กเส้นก็เมืองไทย รอก็รอไปใกล้ๆถนนนั่นแหละครับแล้ววางก็วางในที่หลวง ตรงไหนจะผ่านชุมชนก็เขาเรียกว่า cut and cover คือขุดลงไปเมื่อวานแล้วกลบแต่ตัวอื่นไม่กลบ ข้างนอกถนนก็ดูเขามาแล้วล่ะเขาทำกันยังไง ท่อททมเนี่ยหนึ่งเมตรครับแต่ท่อผันน้ำที่ต่างประเทศที่ไปดูมาห้าเมตร ยาวสิบเมตรห้าเมตรตัวผู้ตัวเมียเสียบ แล้วเขาก็บอกว่าเขาขุดเขาไปตอกเข็มแหละครับไอตัวเขาเรียกไอ belly มันไอท้องความเนี่ยห้าเมตรไอท้องตัวเนี้ยมันนอนอยู่แล้วมันไม่ต้องตอกน้ำหนักมันกดมันดูในดินสามส่วนสี่มันอยู่ข้างบนหนึ่งส่วนสี่ นั่นแหละครับมันวาง ผมอธิบายคร่าวๆให้ฟังว่า ริมถนน ถนนมิตรภาพความสูงเท่าไหร่ที่โขงเจียมความต่ำเท่าไหร่ เห็นไหม สันฐานเนี่ยนะถนนจากเหนือมาใต้ เราต้องรู้ว่าถนนสูงไหนเพชรเท่าไหร่ ออกไปซ้ายแปดสิบกิโลพอหมดชัยภูมิก็ลงไปเพชรบูรณ์มันก็ถล่มลงไปเป็นลุ่มน้ำใหม่แล้วแต่ทางนี้เป็นกระทะคว่ำ อยู่ถนนมิตรภาพเนี่ยสูงไปอยู่ที่โน่นแต่มุกดาหารนั่นต่ำ รู้ได้ไง ก็แม่น้ำชีมันไหลลงไปทางไหนมันก็ไหลลงไปน้ำโขงแม่น้ำมูลไหลทางไหนก็ไหลลงแม่น้ำโขงแม่น้ำชีเจอแม่น้ำมูลไปเอิบอาบกันอยู่ที่ยโสธร เห็นไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้นี่มันมองเห็นอยู่เพราะฉะนั้นหนองทั้งหลายอะไรทั้งหลายทั้งปวง ก็คิดหน่อยก็ทำหน่อย ผันเอาน้ำมาเติมเนี่ยคำอธิบายง่ายที่สุดน้ำมาตรฐานเท่าไหร่เลยอีกสามเมตรจึงจะเข้าอุโมงค์ที่เราจะขอ พอเริ่มอีกสามเมตรบริเวณน้ำเดือดร้อนเลย แห้งๆก็อยู่อย่างนี้ถ้าขึ้นมาอีกสามเมตรเราถึงจะให้เข้าท่อแล้วมันเข้าทางแตกต่างเท่าไหร่ทราบไหมจากระดับแห้งสุดถึงริมแม่น้ำข้างบนสิบสองเมตรครับ เพราะงั้นมันขึ้นมาอีกสามแล้วก็เอาขอเข้า ปีหนึ่งเราต้องการได้ห้าเดือนเท่านั้น และไอ้คำที่คิดได้ไม่ใช่ตรัสรู้อะไรล่ะครับไอ้ที่เขาเรียกว่า tunnel ขุดที่เขาเรียกว่า hydro shield แล้วใครบอกว่า พวกทำข่าวบอกหาน้ำระบบ hydro shield ไม่ใช่ hydro shield คือมันเป็นเครื่องขุด มันขุดให้น้ำใต้กรุงเทพเนี่ย สามจุดสี่ เมตรตอนที่ผมเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยนั่นก็ใช้ ต่อไปนี้เดี๋ยวนี้รถไฟหนึ่งท่อนที่วิ่งอยู่ทุกวันนี้ก็ ห้าจุดหก ถ้าเหมือนจะเอาสองขบวนสวนกันก็ แปดจุดหก เขาทำกันอยู่ไอ้นี่แหละครับมันเป็น มันเป็นจรวดที่วิ่งใต้ดินที่มันขุดได้วันละสิบแปดเมตรนะฮะ ขุดลงไปให้ต่ำ จะเอาไปเท่าไหร่ก็แต่เราจรวดไปสร้างไว้ เมื่อสร้างจรวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว สร้างจรวดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็วิ่ง มันขุดออกไปเลยครับใส่ elevation ตรงริมแม่น้ำโขงนะสองร้อยสามสิบมันก็ขุดตะแคงลงมาให้ถึงสองร้อย แล้วถ้ามันมีอ่างใหญ่ที่ก็เป็นแบบนึกถึงถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ถ้าทำอย่างนั้นเสร็จแล้วมันก็มีน้ำมาเก็บอีสานต้องการน้ำสี่ถึงหกเดือน หน้าฝนไม่ต้องไปยุ่งแต่หน้าแล้งปั๊บก็น้ำใส่ท่อ มันคิดมันนั่นได้กำลังนี้แค่คิดครับ จะได้ไม่ได้พวกช่างเทคนิคเขาต้องมาพวก consult ทั้งหลายเขาต้องมาเราคอยกำกับว่าไม่ให้คุณไปคิดนอกลู่นอกทางอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม เพราะงั้นไอ้เรื่องแบ่งน้ำมาเนี่ยนะจากสามเมตรที่ผมว่าเนี่ยยังเหลืออีกเก้าเมตรข้างบนครับที่น้ำมันเต็มอยู่ ถามที่ปล่อยให้น้ำเต็ม น้ำถึงหนองคายเนี่ยนะสิบสองเมตรน้ำสิบสามเมตรท่วมหนองคาย ผมก็ต้องกระเซ้าเวลาคนมาต่อว่าผมบอกนี่เวลาน้ำมันท่วมหนองคายหนึ่งเมตรเนี่ยต้องไปแจ้งหรือเปล่าไปบอกประเทศไหนบ้างหรือเปล่าว่าเฮ้ยน้ำมันไหลมาเข้าประเทศเรา น้ำมันไหลเข้ามาเองอ่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาถ้าตกลงกันได้เขายอมให้เราผ่านน้ำผ่าน มันก็ถึงเวลาตอนนั้นไม่มีใครเดือดร้อนเรื่องน้ำแล้วมันก็ไหลเข้าบ้านแล้วที่เหลือ เท่านั้นแหละครับคิดง่ายๆคืออยากให้ใจคิดซะบ้างแล้วให้ลงมือทำซะบ้าง ผมพูดเรื่องนี้มาเนี่ยถ้าไม่บอกให้เครดิตคนที่เป็น เป็นคนอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะ ยังไม่ได้เจอตัวจริงท่านสองวันก็ส่งเอกสารมาท่านชื่อพลตรีถวิลอยู่เย็น ท่านเป็นคนที่รักบ้านเมืองนี้เป็นคนที่เป็นทหารศึกษาประวัติศาสตร์ศึกษาภูมิศาสตร์แล้วท่านถ่ายทั้งหมดเขาดูนะใส่มาในตัวผมผมไม่ตรัสรู้หรอกครับ ท่านให้ผมมา สิบห้าปีแล้ว สิบห้าปีแล้วครับที่รับเอกสารจากท่านมา วันหนึ่งผมเป็นรองนายกรัฐมนตรี ผมก็ใช้ความสามารถของผม <coughs> รองนายกไทยไปช่วยประเทศลาวสามโครงการช่วยทำนั้นออกแบบถนนนี้ช่วยทำการช่วยลาวสามวันวันสุดท้ายผมบอกท่านเผาท่านเผาเป็นรัฐมนตรีคมนาคมลาว บอกว่าขอท่านลาวช่วยไทยหนึ่งวันท่านถามเอาอะไรบอกขอยืมฮอหน่อย ยืมฮอหน่อยท่านบอกอ๋อท่านวันนี้วัตถุละมากไอ้ท่านคำรวจหนุ่มๆมาพาหน่อยผมเอาฮอไปไหนผมเอาฮอไปที่ตำบลปากลาย ปากลายเนี่ยมันอยู่ริมแม่น้ำโขงห่างจากมะม่วงเจ็ดต้นยี่สิบเก้ากิโลแต่ก่อนเป็นของไทยแต่ขีดไปขีดมามันเข้ามาในไทยยี่สิบเก้ากิโล ตรงนั้นแหละครับคนไทยเคยอยู่พูดไทยได้สบายด้วยสำจริงลาวกับไทยแตกต่างกันห้าเปอร์เซ็นต์ ผมต้องการเอาห่อไปแล้วไปแล้วครับ เลี้ยงน้ำมะพร้าวผมผมบอกตอบคำถามหน่อยเดียวว่าที่เห็นอยู่เวลาเนี้ยแล้วเวลาที่น้ำมาเต็มเต็มหน้าน้ำเนี่ยเต็มฝั่งอะขนาดไหน ถามที่อื่นนะสิบสองนะเต็มที่หนองคายสิบสองแต่ที่ปากลายเนี่ยแตกต่างยี่สิบ แตกต่างยี่สิบครับ เพราะฉะนั้นเมื่อแตกต่างยี่สิบ เราก็สามารถที่จะทำอุโมงค์อย่างเดียวกันเนี่ย ผมเสนอท่านเผาเลยครับเราจะทำถนนให้ลาวเนี่ย จากปากลายมาม่วงเจ็ดต้นยี่สิบเก้ากิโลปีหนึ่งมาได้สามเดือน ทำไมมาทางนี้ต้องร่างขับรถยาวไปท่าลี่ร้อยห้าสิบกิโลแต่ไปนี่ยี่สิบเก้ากิโล ของเราแต่ถนนดีไปจอดชายแดนหมด <coughs> เราจะทำถนนให้ดีใช้ได้ทั้งปี เราจะขอเช่าริมถนนเนี่ย วางท่อ ยี่สิบเก้ากิโลจากที่ปากลายนั่นแหละครับแล้วมันก็เข้ามาพอถึงไทยถึงน้ำปาดปล่อยลงน้ำปาดธรรมดาน้ำปาดก็มาลง มาลงแม่น้ำน่านแม่น้ำน่านก็อยู่เหนือเขื่อนสิริกิติ์ นั่นก็เป็นวิธีที่จะเอาน้ำมาลงเขื่อนสิริกิติ์ เห็นไหมครับ ของพันอย่างนี้เนี่ย ผมดูผมคิดของผมโครงการจะเอาน้ำสารวินมาเข้าเขื่อนภูมิพลก็ไม่มีใครห้ามครับ ไม่มีแล้วครับเพราะไม่ใช่เป็นน้ำนานาชาติแล้วข้างใครข้างมันติดกับพม่าเยอะติดทางจีนมาหมดแล้วพม่ากับไทยติดเราร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลเพราะงั้นไปดูที่ Snowy Mountain รัฐมนตรีมหาดไทยนะครับดูมาปีสองศูนย์ สามสิบเอ็ดปีเข้าปีนี้ จะไม่สายแล้วครับ ยังจะเอาน้ำสารวินเข้าเขื่อนภูมิพลโดยวิธี Snowy Mountain ผมต้องเล่าให้ฟังไว้เพื่อจะได้บอกว่า ผมรับอาสามาดูแลมาบริหารเบื้องเมืองเนี่ย ผมต้องมีความคิดอ่าน วันนี้เนี่ยตั้งใจจะคุยเรื่องอาหารการกินเรื่องความแพงของอาหารจะคุยเรื่องข้าวแกงตั้งแต่จานละสามบาทมาเป็นจานละสามสิบห้าบาท ต้องการจะให้เห็นเลยครับ ตั้งใจไว้เลยจะคุยการเมือง เรื่องเศรษฐกิจ เขาใส่ไว้สิบนาที ผมจะเอาเรื่องนี้ไว้คุยคราวหน้า ว่าการเมืองว่าเศรษฐกิจเรื่องเศษสตางค์เนี่ยนะ <coughs> ว่าในอเมริกาเขาเก็บเศษสตางค์ ไอตัวเหรียญทองแดงไอเหรียญนิกเกิลห้าเหรียญ dime สิบเหรียญสลึงยี่ห้า เขาใช้มาร้อยปีไม่เปลี่ยน แต่ไทยเราไม่ได้เหมือนอเมริกาเนี่ย ทำไมวันนี้ เมืองไทยค่าแรงวันละสองร้อยอเมริกาค่าแรงวันละพันหก แต่ไปชิคาโกวันนี้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อได้วันละพันหกนะฮะซื้อไข่ไก่โหลละสามสิบเอ็ดบาท ประเทศไทยได้วันละสองร้อยซื้อไข่ไก่โหลละสามสิบ เห็นไหมครับ วันนี้จะมีเวลาอยู่แปดเก้านาทีเสียแรงท่านโทรมาแล้วผมจะ ผมจะนั่นหน่อย <laughs> ผมจะตอบคำถามหน่อยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูสิ อ๋อคือว่าไม่ได้หมดเป็นสั้นๆนะฮะคือเกรงใจท่านมันมีฝึกมาเห็นนะฮะ คราวหน้าเนี่ยผมจะคุยเรื่อง ปัญหาปากท้องโดยเฉพาะเลยครับ ทำไมมันถึงแพง ทำไมข้าวแกงมันขึ้นทีละบาทไม่ต้องขึ้นทีละห้าบาทใครได้เปรียบใครยังไง คุยหนึ่งชั่วโมงเลยครับอธิบายให้ฟังเลยนั่นแหละคือสิ่งที่ชาวบ้านอยากรู้และผมก็ต้องอยากอธิบาย เมื่อฟังแล้วน่ะนั่นคือเหตุที่พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า คือท่านต้องการจะระงับผลต้องไปดับที่เหตุ ผมจะอธิบายเหตุให้ฟังแล้วเราจะดับกันยังไง ไม่ต้องให้ใครช่วยคิดแล้วครับอธิบายให้ฟังแล้วก็จะต้องคิดให้ฟังด้วยว่าจะต้องทำยังไง นะครับวันนี้ขออนุญาต ประเดิมเลยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวตอบคำถามหน่อยนะฮะ อ่าโอ้ให้กำลังใจนายกอย่าโกรธใครง่ายๆโอ้ ครับขอขอขอบพระคุณฮะ โอ้กำลังใจพัฒนาชาวเชียงรายทางเหนือได้กำลังใจโอ้ครับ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 ขอบพระคุณฮะ ยินดีกับตำแหน่งอยากให้จัดรายการเป็นรายการสดโอ้ยนี่ไม่ได้แห้งนะครับเนี่ยสดเลยครับเนี่ย นะฮะ ไม่ต้องมีสคริปต์มาอ่านอุ้ยเมื่อกี้ผมอ่านอะไรท่านเห็นแล้วครับเนี่ย คุยฉับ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 อย่างนี้ไม่แล้วครับ อยู่ในหัวเนี่ยฮะ นานๆจะมีโอกาส